ในหนึ่งวัน เวลาคือสิ่งเดียวที่ทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียมกัน และในหนึ่งวัน ยามเช้าถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยม ที่จะนำคุณไปสู่วันที่ดีที่สุด คุณจะตื่นกี่โมงไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร คุณจะตื่นตี 4หรือ 9 โมงเช้าก็ไม่มีปัญหา เพราะสิ่งสำคัญมันไม่ใช่ตื่นตอนกี่โมง แต่มันคือตื่นมาแล้วทำอะไรต่างหาก นิสัยดีๆยามเช้าจากหนังสือเล่มนี้ เพียงแค่คุณนำมันไปใช้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึง คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด และไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน แค่ต้องทำเมื่อคุณรู้สึกว่าอยากลองทำดูก็พอ ทำแค่นี้ก็สามารถพลิกชีวิตของคุณได้ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า 1 นาทีปาฏิหาริย์หลังตื่นนอน เขียนโดยมัตสึดะมิฮิโร่ แม้จะรู้ว่าตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้มากที่สุด แต่ผู้เขียนก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับยามเช้าได้จริงๆ เขาเป็นคนที่ไม่ถูกกับยามเช้ามาตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปในร้านขายสินค้าเบ็ดเตล็ดที่มีเครื่องเขียนมากมาย เห็นสมุดโน้ตเล่มหนึ่งเขียนว่า ใช้สำหรับเขียนงานที่ต้องทำในหนึ่งวัน เขานึกในใจว่า ถ้าเราเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ตอนที่เพิ่งตื่นนอน บางทีมันอาจจะช่วยจัดระเบียบความคิดของเราได้ เช้าวันต่อมา พอตื่นนอนผู้เขียนก็เปิดสมุดเล่มนั้นพร้อมหยิบปากกาขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เราต้องทำในวันนี้คืออะไร จากนั้นก็เขียนคำตอบที่คิดได้ลงไปในสมุด แน่นอนว่า เมื่อเราจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ เราก็จะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ พูดง่ายๆก็คือ งานต่างๆที่ลอยเคว้งอยู่ในหัวจะถูกแบ่งแยกว่า จะทำหรือไม่ทำโดยอัตโนมัติ เมื่อรู้ชัดเจนแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำ เราจะมีแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้น ผู้เขียนได้ตระหนักว่า เมื่อทุ่มเทพลังให้เฉพาะสิ่งที่ต้องทำ สมาธิก็จะเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานตลอดวันเพิ่มขึ้นตามไปด้วย หลายวันต่อมา หลังจากที่เขาเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้จนกลายเป็นนิสัยมันทำให้เขาทำสิ่งที่เขียนไว้ให้เป็นจริงได้ และมันทำให้ความรู้สึกแง่ลบที่เขามีต่อยามเช้าหายไป หลังจากที่เขาเขียนสิ่งที่ต้องทำลงไปในสมุดโน้ต เขาก็ใช้เวลายามเช้าด้วยความรู้สึกแง่บวกว่า เอาละ วันนี้จะทำอะไรดีนะ ผู้เขียนอยากให้คุณรู้ว่า การตั้งคำถามกับตัวเองในยามเช้า มีพลังมหาศาลจนสามารถพลิกสามัญสำนึกของคุณได้ เพราะแค่เขาตั้งคำถามกับตัวเอง มันก็ทำให้คนที่ไม่ถูกกับยามเช้าตั้งแต่เด็กอย่างเขา กลับกลายเป็นคนที่ตั้งตารอยามเช้าแทน คุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับการใช้เวลาในยามเช้า ดังนั้น ในหนึ่งวันจะเป็นวันที่แสนวิเศษ หรือวันที่ไม่ได้เรื่อง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เวลายามเช้าอย่างไร 1 นาทีหลังตื่นนอนคือปาฏิหาริย์ ดังนั้น จงเริ่มต้นด้วยการทำให้ตัวเองมีความสุข ถ้าคุณไม่รู้ว่าหลังตื่นนอนต้องทำอะไร ถึงจะทำให้ตัวเองรู้สึกอิ่มเอมและมีความสุข ลองถามตัวเองว่า ช่วงเวลาที่ได้กินขนมปังปิ้งร้อนๆพร้อมทาเนยฉ่ำๆ หรือช่วงเวลาที่ได้จิบกาแฟหอมๆอร่อยๆมองวิวนอกหน้าต่าง ฟังเพลงเบาๆดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมและมีความสุขได้หรือเปล่า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้ในตอนเช้า ให้ทำมันทุกวันจนกลายเป็นนิสัย การสะสมช่วงเวลาแห่งความสุข จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปล่งประกาย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีเนื้อหาชวนให้ตื่นเช้า แต่ชวนให้ทำกิจวัตรดีๆหลังตื่นนอน1นาที ไม่ว่าคุณจะตื่นนอนตี 4หรือ 9 โมงเช้า การได้ทำสิ่งที่ชอบและมีความสุขในช่วงแรกของวัน จะทำให้คุณอารมณ์ดีและมีแรงจูงใจในการทำทุกสิ่งเพิ่มสูงขึ้น ลองใช้เวลา1นาทีหลังตื่นนอน ตั้งคำถามที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองได้ ในสมองของคนเรามีความรู้สึกหลากหลายกว่าที่คิด ซึ่งเราไม่สามารถพูดมันออกมาได้ทั้งหมด การถามตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรหลังตื่นนอน สามารถปรับสภาพจิตใจของเราในตอนเช้าได้ มันเป็นคำถามที่ช่วยให้รู้ตัวว่า ตัวเราในตอนนี้เป็นอย่างไร หากคำตอบที่ได้เป็นความรู้สึกในแง่ลบ วิธีปรับเปลี่ยนความรู้สึกที่ง่ายที่สุดคือ ถามตัวเองว่าวันนี้ต้องเป็นแบบไหนถึงจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม เพราะสมองของเรามีกลไกอย่างหนึ่งคือ เมื่อถูกตั้งคำถามมันจะพยายามค้นหาสิ่งที่นำไปสู่คำตอบโดยอัตโนมัติ ถ้าอยากให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุข จงตั้งคำถามที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีและมีความสุข การลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ จะทำให้ระดับความพึงพอใจในแต่ละวันของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่ง การนำเข้าข้อมูลในตอนเช้าสัก1นาทีด้วยการอ่านหนังสือ หรือทำสิ่งที่ตัวเองชอบและสนใจ จะทำให้วันทั้งวันของคุณเป็นวันที่ยอดเยี่ยม ยามเช้าเป็นช่วงเวลาสำคัญ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความสุข ลองเปิดผ้าม่านเพื่ออาบแดดยามเช้าดู มันจะช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและรู้สึกสดชื่นแจ่มใสได้ การตรวจสอบสภาพร่างกายของตัวเองในตอนเช้าก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากร่างกายเราไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะทำอะไรประสิทธิภาพก็จะลดลง ผู้เขียนทำบอดี้สแกนทุกเช้า เขาจะค่อยๆเพ่งความสนใจไปยังร่างกายแต่ละส่วน โดยไล่ตั้งแต่ปลายเท้าไปจนถึงศีรษะ พร้อมกับฟังเสียงร่างกายไปด้วย เมื่อเราเพ่งความสนใจไปยังร่างกายแต่ละส่วน ก็จะได้ยินเสียงของร่างกายบอกกับเราว่า เจ็บเข่าซ้ายนิดหน่อย หรือรู้สึกว่าคอตึงๆ พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถวางแผนและปฏิบัติตัวเพื่อรับมือกับเสียงเหล่านั้นได้ การรับมือกับอาการเจ็บเข่า คือการใส่รองเท้าผ้าใบที่ไม่สร้างแรงกระแทกต่อหัวเข่า การรับมือกับอาการคอตึง คือการจองคอร์สนวดเพื่อแก้อาการคอตึง จงหมั่นตรวจสอบร่างกายตัวเองอยู่เสมอด้วยการทำบอดี้สแกน คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับถ้อยคำมาก ทุกวันนี้ผู้เขียนจะเขียนสิ่งที่อยากให้ตัวเองเป็นลงในกระดาษ แล้วพกติดตัวเพื่อหยิบขึ้นมาอ่านเวลาเดินเล่นหรือพักผ่อน เขาทำสิ่งนี้จนเป็นนิสัย การจินตนาการตัวเองในอุดมคติแล้วเขียนออกมา จากนั้นก็อ่านออกเสียงเพื่อให้ตาเห็นและหูได้ยิน มันจะประทับและตราตรึงอยู่ในจิตใต้สำนึกไปโดยอัตโนมัติ วิธีนี้มีชื่อเรียกว่าการยืนยันกับตัวเอง มันจะช่วยให้เราสร้างผลงานออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ในยุคที่ข้อมูลมีมากล้นอย่างทุกวันนี้ หากไม่รู้จักคัดเอาแต่ข้อมูลที่จำเป็นต่อตัวเองแล้วก็ เราจะกลายเป็นมนุษย์ที่ได้แค่รับอย่างเดียว การรับเข้าอย่างเดียว จะส่งผลเสียต่อความเป็นตัวของตัวเอง อาจถึงขั้นทำให้เรากลายเป็นคนไม่ยอมใช้ความคิดได้ หากในแต่ละวัน คุณเปิดโทรทัศน์แบบไร้จุดหมาย หรือนั่งดูรายการเกมโชว์ไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ นั่นแปลว่าคุณกำลังรับเอาข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์มาใส่ลงในสมองที่สดชื่นแจ่มใสในตอนเช้าอยู่ ผู้เขียนไม่ได้บอกว่าโทรทัศน์ไม่มีอะไรดีเลย แต่สิ่งสำคัญคือการเลือกข้อมูลที่จำเป็นต่อตัวเอง หากอยากมีช่วงเวลาดีๆในตอนเช้า สิ่งที่ต้องทำคือ มองหาวิธีผ่อนคลายในแบบของตัวเอง และทำมันให้ติดเป็นนิสัย งานวิจัยมากมายพบว่า เพลงคลาสสิกนั้น นอกจากจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วยังช่วยเพิ่มสมาธิ ที่สำคัญยังเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ต่อให้ออกไปเที่ยวหรือไม่ได้อยู่บ้านก็ทำได้สบายๆ ผู้เขียนจึงอยากแนะนำการฟังเพลงมากเป็นพิเศษ ในการจะเริ่มต้นหนึ่งวันที่ดีได้ ตัวช่วยที่ดีมากคือการปรับวิธีคิดเตรียมเอาไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้า ลองมองหาเรื่องที่ทำให้รู้สึกดี แล้วคิดว่าอยากให้พรุ่งนี้เป็นวันแบบไหน การถามว่ามีเรื่องดีๆอะไรบ้าง คือการตั้งคำถามโดยสันนิษฐานไว้ล่วงหน้าว่า ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น หากที่ผ่านมา คุณใช้เวลาช่วงก่อนนอนด้วยความรู้สึกแย่ๆแล้วก็ ขอให้ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้มีเรื่องดีๆอะไรบ้าง แล้วมันจะช่วยให้คุณหันไปมองหาเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นแทน การตั้งคำถามในคืนก่อนหน้า ส่งผลให้เราสามารถใช้เวลายามเช้าของวันต่อมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จงจำเอาไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้ ทำแค่วันที่เราทำไหวก็พอ ไม่ว่าใคร ก็ล้วนมีงานที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นให้ได้อยู่แล้ว งานที่ว่านี้มีหลากหลายรูปแบบ สามารถเป็นได้ทั้งงานเล็กและงานใหญ่ คนที่มีเรื่องต้องดูแลหลายอย่างควรสร้างรายชื่อติดต่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและความน่าเชื่อถือ โดยการเขียนชื่อคนที่ต้องติดต่อลงไปพร้อมกับเขียนด้วยว่า จะติดต่อผ่านช่องทางไหน การทำแบบนี้จะช่วยลดความสับสน ป้องกันการลืม และทำให้เราสามารถจดจ่อกับงานที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆได้อย่างเต็มที่ เวลาทำงานมีบางเรื่องที่ต้องรีบทำก็จริง แต่พร้อมกันนั้น ก็มีหลายเรื่องที่ไม่ต้องรีบทำก็ได้ เราจึงควรถามตัวเองและไตร่ตรองให้รอบคอบว่า เรื่องไหนต้องทำ เรื่องไหนไม่ต้องทำ เพื่อจะได้ใช้เวลาในหนึ่งวันให้คุ้มค่าและไม่สูญเปล่า หากลงมือทำในช่วงเวลาที่เหมาะสม มนุษย์จะสามารถสร้างผลงานได้ดีขึ้นและมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราจึงควรรู้ว่า ช่วงเวลาที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคือช่วงไหน เมื่อรู้แล้วว่า ช่วงเวลาไหนที่ตัวเองมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่ควรทำเป็นลำดับต่อไปคือกำหนดว่าจะทำอะไรในช่วงเวลานั้นแล้วทำมันจนเป็นนิสัย เราเคยเชื่อกันว่า เวลาที่ไม่ได้ใช้ความคิด สมองจะหยุดทำงาน และจะเริ่มทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อใช้ความคิด แต่ผลการวิจัยมากมายกลับบ่งชี้ว่า ตอนที่ไม่ได้คิดอะไรอยู่นั่นแหละที่สมองจะทำงานมากที่สุด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราถึงได้ไอเดียดีๆขึ้นมาทั้งที่นั่งเหม่ออยู่ เวลาที่ไม่ได้คิดอะไรอย่างตอนนั่งเหม่อ สมองส่วนที่เรียกว่า DMN หรือสมองส่วนเครือข่ายอัตโนมัติ ที่เปรียบได้กับระบบออโต้ไพลอตจะทำงาน ว่ากันว่าเมื่อใช้ DMN สมองจะทำงานมากกว่าปกติถึง 15 เท่า การจงใจหาเวลาให้ตัวเองได้นั่งเหม่อ จึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ มนุษย์แต่ละคนต่างก็มีวิธีนั่งเหม่อในแบบของตัวเอง บางคนนั่งเหม่อได้เวลาดื่มชา ในขณะที่บางคนนั่งเหม่อได้เวลามองดูทะเลหรือท้องฟ้า ยังมีการนั่งเหม่ออีกหลายๆรูปแบบ เช่นนั่งสมาธิ เล่นกับสัตว์เลี้ยงหรือรดน้ำต้นไม้ คุณสามารถปรับกิจกรรมนั่งเหม่อให้เหมาะกับตัวเองได้ตามใจชอบ เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้อย่างไม่เสียสุขภาพ หากคุณคิดว่าอยากเปลี่ยนชีวิตในตอนนี้หรืออยากเปลี่ยนตัวเอง สิ่งแรกที่คุณควรทำคือรู้ว่านิสัยของตัวเองตอนนี้เป็นอย่างไร การจดบันทึก คือทางลัดที่จะช่วยให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะการจดบันทึกจะทำให้ความสนใจของคุณมุ่งไปสู่สิ่งที่เขียน คุณควรเริ่มด้วยการทำความรู้จักกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง จากนั้นก็จดบันทึกว่าตื่นกี่โมงนอนกี่โมง จดบันทึกสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ทำบ่อยๆ แล้วคุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่ทำจนติดเป็นนิสัย คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้ ทำแค่วันที่คุณนึกขึ้นได้ก็พอ แล้วคุณจะมองเห็นตัวเองในแง่มุมใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ชีวิตมนุษย์ คือการสร้างสมของช่วงเวลา 1 วินาที 1 นาที 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือนและ 1 ปีไปเรื่อยๆ ชั่วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับตอนนี้ จงลงมือทำโดยให้ความสำคัญกับชั่วขณะเล็กๆ อย่าง 1 นาทีหรือ 1 วินาทีของยามเช้าวันนี้ สิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่มีความสุขคือความยินดีและความหวัง ไม่ว่าจะมีเงินมากสักแค่ไหน หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากเท่าไหร่ หากไม่รู้สึกยินดีก็ไม่อาจพูดได้ว่าเป็นชีวิตที่มีความสุข ในทางกลับกัน ขอแค่รู้สึกยินดีก็ถือเป็นชีวิตที่มีความสุขแล้ว นอกจากนี้ อีกสิ่งที่จะเป็นพลังในการมีชีวิตก็คือความหวัง หากมีความหวัง ต่อให้จะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมากแค่ไหน คุณก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อมุ่งหน้าสู่ความหวัง หากชีวิตของคุณคือภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง วันนี้คุณอยากให้มันเป็นแบบไหน นี่คือคำถามที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตในฐานะตัวเอกของชีวิตตัวเอง วันนี้ที่คุณสร้างขึ้น มันจะสั่งสมจนกลายเป็น1สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี และสุดท้ายมันจะกลายเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าชีวิต โลกนี้มีคนที่ดูเหมือนเป็นพระเอกหรือนางเอกอยู่มากมาย เช่นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คนที่มีชื่อเสียงที่มีคนรอบข้างหลงใหล คนมีอำนาจที่มีทั้งตำแหน่งและชื่อเสียง เวลามองดูคนเหล่านั้น เราย่อมรู้สึกเหมือนพวกเขาเป็นตัวเอก แต่ทว่าคนที่เป็นตัวเอกในชีวิตของคุณก็คือตัวคุณเอง ต่อให้เป็นคนที่มีชีวิตเลิศเลอสมเป็นตัวเอก พอมาอยู่ในภาพยนตร์ของคุณ เขาก็เป็นได้แค่ตัวประกอบเท่านั้น สิ่งที่ผู้เขียนอยากบอกที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือ คุณคือตัวเอกในชีวิตของคุณเอง ไม่มีใครมาแสดงแทนคุณได้ คุณเป็นคนพิเศษที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น การลงมือทำอะไรโดยไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง จะไม่ทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจหรือภาคภูมิใจที่ทำสำเร็จ ชีวิตที่มีแต่ทำตามคำสั่ง หรือทำตามความคิดเห็นของคนอื่นนั้น ในแง่หนึ่งก็สบายดี แต่มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการมีชีวิตโดยคำนึงถึงช่วงเวลา1นาที หรือแม้แต่1วินาทีถึงสำคัญมาก การใช้เวลาตอนเช้าตั้งคำถามสัก1นาที จึงถือเป็นก้าวแรกในการสร้างชีวิตที่เป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องตอบให้ฟังดูดี แค่ตั้งคำถามกับตัวเองไปเรื่อยๆ ความคิดของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด และพอรู้ตัวอีกที ชีวิตของคุณก็ต่างไปจากที่ผ่านมาแล้ว การเปลี่ยนวิธีใช้เวลาในตอนเช้า จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ 1 นาทีปาฏิหาริย์หลังตื่นนอน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ